ค่ะ คราวนี้เราจะมาปลดเอาตัวคาร์ซีท Welldon ออกจากตัวรถนะคะ จะเห็นปุ่มสีส้มสองปุ่มตรงนี้ ปุ่มตรงนี้คือปุ่มเกี่ยวกับ ISOFIX ทั้งหมดนะคะ แต่ปุ่มด้านในคือปุ่มหมุน เราจะมาถอด ISOFIX กันนะคะ ในกรณีจะคุณแม่จะย้ายคัน ย้ายรถนะคะ เรากดตัวนี้ก่อน ก่อนที่จะปลด ISOFIX ขาออกได้นะคะ เราจะเห็นเลยว่า ISOFIX เรากำลังโดนล็อกอยู่ กลายเป็นสีเขียวนี่คือล็อกกับตัวรถอยู่นะคะ คราวนี้ถ้าเรากดสีส้มแล้ว ด้านหน้ากดค้างเอาไว้เลยนะคะ แล้วเราค่อยใช้มืออีกข้างหนึ่งในการกดปุ่มสีขาวตรงนี้ในการปลด เพื่อหดขา ISOFIX นะคะ ปุ่มตรงนี้นะคะ ฟึบ เหมือนเป็นการหดขาเข้าไป ฟึบ แค่นี้เองค่ะ แค่เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะคะ เลื่อน เลื่อนอย่างนี้นะคะ ก็จะเท่ากับว่าหลุดเรียบร้อยแล้วสองข้างนะคะ เราก็ปลดเอาตัวคาร์ซีทออกจากรถได้เรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้เราจะเก็บขาเราก็เพียงแค่กดปุ่มสีส้มด้านหน้าเหมือนเดิม แล้วเราก็ดันขาเข้าไปนะคะ เรียบร้อยค่ะ คราวนี้ก็สามารถเปลี่ยนย้ายรถได้ พับขาเก็บอีกเล็กน้อย เป็นอันเรียบร้อยค่ะ คุณแม่ย้ายรถได้เลยค่ะ แล้วก็ยกออกจากรถแบบนี้นะคะ ชื่อ เรียบร้อยค่ะ